สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสฤษดิ์พงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อกับดักการแทรกแซงค่าเงินประเทศตัวเองนำไปสู่วิกฤตนะครับเหตุผลที่ผมเอาหัวข้อนี้มาพูดเพราะว่าแม้แต่ประเทศไทยเองเนี่ยก็เงินสำรองลดลงนะครับโดยที่เราได้รับคำชี้แจงว่าเรานำเงินเนี่ยไปแทรกแซงค่าเงินบาทเพราะว่าเราไม่อยากให้ค่าเงินบาทมันอ่อนค่าจนเกินไป ในขณะเดียวกันเนี่ยแม้แต่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่ค่าเงินบาทอ่อนค่ารุนแรงมากๆเนี่ยนะครับก็มีการพูดถึงเช่นเดียวกันนะครับว่า ค่าเงิน เยนเนี่ยก็อ่อนค่าเกินไปจนกระทั่งเอาเงินสำรองไปใช้คราวนี้ ที่ผมบอกว่ามันเป็นกับดักการแทรกแซงค่าเงินเพราะอย่างแรกผมบอกอย่างนี้ก่อน การแทรกแซงค่าเงินเนี่ยโดยความเป็นจริงแล้วนั้นเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ย เราไม่สามารถฝืนกลไกตลาดได้ก่อนนะ เอาโดยความ ต่อให้เราจ่ายเงินหรือถมเงินเข้าไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย มันจะไม่สามารถฝืน fundamental หรือปัจจัยพื้นฐานได้เพราะว่ามันเป็นกลไกตลาดทุนนิยมก่อนนะ ตอนนี้สหรัฐเนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่ามีการแข็งค่าขึ้นนะครับเพราะว่าเขามีการขึ้นดอกเบี้ย นะครับเมื่อขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยก็ทำให้ เงินสกุลดอลลาร์เนี่ยเขาจะได้รับดอกเบี้ยมากกว่าอย่างเช่นวันนี้กนง.ก็ขึ้นดอกเบี้ยเรานะครับ เท่ากับว่าดอกเบี้ยประเทศไทยเนี่ย 1% แต่สหรัฐเนี่ย 3% กว่า แสดงว่าฝากเงินที่สหรัฐตอนนี้ได้กำไร2เด้งคือ1เลย กำไรอัตราแลกเปลี่ยนอันที่2คือกำไรดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยครับที่ว่าเงินมันจะไหลไปที่นั้นนะครับสมมติว่าถ้าเกิดว่ายิ่งตลาดหุ้นสมมตินะครับหรือว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นแข็งแกร่งกว่าประเทศอื่นด้วย การที่นำเงินไปอยู่ที่สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยก็จะได้เปรียบจากกำไรเพราะด้วยความที่มันเป็นตลาดทุนนิยมมันเป็นเสรีอ่ะ การที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยพยายามจะแทรกแซงค่าเงินตนเอง โดยที่หลงลืมการเป็นกลไก ทุนนิยม และลืมปัจจัยหรือ fundamental ของประเทศตัวเองเนี่ย นะครับ ก็มีความสุ่มเสี่ยงว่าจะแทรกแซงค่าเงินจนกระทั่งเกิดปัญหานำไปสู่วิกฤตเพราะว่าเงินสำรองของตนเองนั้นน่ะมันมีหน้าที่ที่จะถูกนำไปใช้บางอย่าง ผมมาพาไปดูตรงนี้ก่อนนะอย่างแรกเลยผมพาไปดูเงินสำรองก่อน เงินสำรองจริงๆนะครับผมขอซูมนิดหนึ่งเรามาดูเงินสำรองนะครับอันนี้อัปเดตจากบลูมเบิร์กนะเมษา2565นะอัปเดตเดือน4ปีนี้นะ ดูว่าเงินสำรองระหว่างประเทศของไทยอยู่ระดับอันดับ12ของโลกเราจะเห็นนะครับ 2.61 โอเคนะ ฐานะทางการเงินของไทยแข็งแกร่งถ้าเราเทียบว่าสัดส่วนเงินสำรองระหว่างประเทศ ต่อหนี้ต่างประเทศระยะสั้นอันนี้สำคัญตรงนี้เลย เพราะว่าโดยเป้าหมายจริงๆแล้วของเงินสำรองมันเอาไว้อย่างนี้ครับสมมติว่ามันเป็นหนี้ระยะสั้นปี2ปีหมดไปแล้วเรากู้เงินต่างประเทศมาพอถึงเวลาแล้วต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ปล่อยกู้ต่อประเทศไทยไม่สามารถที่จะกู้เงินจากต่างประเทศได้ เสร็จแล้วเรามีความจำเป็นต้องชำระเงินต้นคืนเราอาจจะไม่มีเงินต้นไปคืนเขา อันนี้ไอ้เงินสำรองตอนนี้อันนี้คือเทียบกับแค่หนี้ระยะสั้นนะ นึกออกไหม ก็คือตอนนี้ 4.4 เท่าของประเทศไทย ซึ่งแต่ถ้าเกิดเราน้อย แล้วมันมีความจำเป็นเนี่ยเราจะเดือดร้อนคราวนี้ แต่อย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็จะตื่นเต้นกว่าเรา ต้องบอกจริงๆแล้วญี่ปุ่นเนี่ยมีเงินสำรองอ่ะน้อยกว่าหนี้ต่างประเทศเอาตรงๆเลยนะอย่างประเทศไทยเนี่ยเราเนี่ยมีเงินสำรองเนี่ยมากกว่าหนี้ต่างประเทศทั้งระยะสั้นระยะยาวรวมกันเลยนะ คือถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เรารับมืออยู่ แต่อย่างประเทศญี่ปุ่นที่มีการแทรกแซงค่าเงินปัจจุบัน นะครับจริงๆแล้วเงินสำรองเขาน้อยกว่าหนี้ต่างประเทศอีก แม้ถึงว่าจะเป็นหนี้ในประเทศเยอะนะแต่เงินสำรองของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังน้อยกว่า หนี้ของต่างประเทศเพราะงั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่า คนเกิด ไม่คือยังไงดี ไม่ยอมให้ญี่ปุ่นกู้ต่อ ญี่ปุ่นก็ต้องชำระเงินต้นคืนพร้อมดอกเบี้ยถูกไหม และตอนนั้นน่ะอาจจะเกิดวิกฤต คราวนี้ผมก็เลยพูดว่าเฮ้ยมันเป็นกับดักนะ ผมก็เลยพูดว่าเฮ้ยมันเป็นกับดักนะ คราวนี้เรามาดูก่อนนะว่าตอนนี้ ก็คือว่าค่าเงินนะครับสำคัญสำคัญแล้วกันนะ ของดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้น 18.4% นะครับแข็งค่าขึ้น 18.4% ออสเตรเลียเนี่ยอ่อนค่า 10.7 จีนเนี่ย11 กว่า ยุโรปเนี่ยอ่อน 15 ปอนด์กับญี่ปุ่นเนี่ยเห็นไหมปอนด์เนี่ยก็คือว่า 19.8 ญี่ปุ่นเนี่ย20หมายความว่าอะไรหมายความว่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น 18% แต่ ปอนด์กับญี่ปุ่นเนี่ยกับเยนเนี่ยอ่อนค่ามากกว่า ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นก็หมายความว่าโอ้โหอันเนี้ยจุดอันตราย และถ้า2ประเทศนี้พยายามแทรกแซงอย่างล่าสุดวันนี้เลยนะครับตอนที่ผมบันทึกเนี่ยเราก็จะเห็นข่าวว่า เข้าใจว่าน่าจะเป็นอังกฤษเนาะน่าจะไม่ไหวละ เขากลับมาทำ QE ที่รับซื้อพวกพันธบัตรระยะยาวทั้งหมดเพราะว่า คือมันไม่มีคน roll over หนี้อ่ะ นึกออกไหม คือถ้าไม่รับ roll คือเหมือนกับว่าตลาดตราสารหนี้สำหรับคนทั่วไปนะที่ไม่มีความรู้ไอ้ตลาดตราสารหนี้เนี่ยเวลาเราซื้อไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่จำเป็นต้องถือจนครบอายุนะสมมติเราซื้อพันธบัตร10 ปีไปเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องถือจนครบอายุเราไม่พอใจเนี่ยเราขายระหว่างทางได้เขาเรียกว่ายอม cut loss หรือบางครั้งอาจจะไม่ cut loss บางครั้งขายแล้วได้กำไรก็มีนะขึ้นอยู่กับ ช่วงแนวโน้มของดอกเบี้ย ช่วงนั้นๆซึ่งตอนเนี้ย ผมเข้าใจว่าแม้แต่ในอังกฤษเองเนี่ยนะครับสหราชอาณาจักรเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันน่ะก็ มันกลายว่าคนเนี่ย พอคนไม่พอใจแล้วเขาก็ไปขายพันธบัตรระยะยาวทิ้งเสร็จแล้วเนี่ยมันเริ่มไม่มีคนรับซื้อ มันก็จะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือเฮ้ยเดี๋ยวต่อไปอ่ะหนี้ระยะยาวเขาก็เยอะกว่าเงินสำรองด้วย เดี๋ยวพอนานไปเนี่ยเจ๊งแน่นอนเลยถ้าเกิดไม่มีการ roll over ส่วนใหญ่ประเทศในยุโรปก็ดีสหรัฐก็ดีเนี่ยอยู่ได้เพราะว่า roll over หนี้ไปเรื่อยๆจริงๆแล้วไม่มีความสามารถในการชำระเงินต้น ก็เหมือนกับธนาคารอ่ะ ธนาคารเนี่ยถ้าทุกคนไปแห่ถอนเงินจริงๆธนาคารมีเงินไม่พอนะเพราะว่าเขาปล่อยกู้อยู่นึกออกไหม เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้คนเนี่ย ยังฝากเงินไว้กับธนาคารเหมือนกันเลยในทุกๆประเทศเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เจ้าหนี้ยังคงปล่อยกู้ให้กับทุกประเทศดังนั้น แต่ว่าถ้าเวลาค่าเงินประเทศใดก็แล้วแต่ที่มันอ่อนค่ามากๆ เจ้าหนี้ขาดทุน นึกออกไหมอย่างสมมติว่าถ้าเราอะไปปล่อยกู้ไว้อยู่ในสหราชอาณาจักรนะครับ ใช้เงินปอนด์หรือปล่อยกู้ไว้ในประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ย นี่เราขาดทุนนะ ขาดทุนเฉพาะอัตราแลกเปลี่ยน 20%นะไม่พอนะอาจจะไม่ได้ดอกเบี้ยด้วย ได้ดอกเบี้ยน้อยกว่าสหรัฐด้วย แสดงว่าย้ายเงินดีกว่านึกออกไหม อันนี้เราก็จะเห็นว่าคนน่ะ ก็จะยิ่งขายเงินญี่ปุ่น กับเงินปอนด์หนักขึ้น เพราะฉะนั้นไอการที่ ประเทศต่างๆซึ่ง ลืมคำนึงถึง ปัจจัยพื้นฐาน ลืมคำนึงถึงการเป็นทุนนิยมเนี่ยระบบทุนนิยมเนี่ย มันจะทำให้เงินสำรองหมด เมื่อเงินสำรองหมดมันจะกลายเป็นวิกฤตมันจะเกิดขึ้นเร็วกว่าปกติ แต่ประเทศไทยเองเนี่ยจริงๆแล้วโดยแนวโน้มนะประเทศไทยเนี่ยก็อ่อนค่านะอ่อนค่า 12%ในขณะที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น 18%คือประเทศไทยเนี่ย ก็ยังโอเค แต่ประเทศที่อันตรายเนี่ยสองอันแน่ๆเลยที่มากกว่าเนี่ยก็ชัดเจนก็จะเป็นปอนด์กับ Japan ถูกไหมครับกับเป็นเงินเยนรองลงมาเนี่ยจะเป็นเกาหลีกับ ยุโรป <laughs> ที่ตื่นเต้นนะครับอันนี้ก็ให้ดูแล้วกันนะ ก็ถือว่า เตือนแล้วกันหรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิกฤตรอบนี้มันก็เลยรู้สึกว่ามีโอกาสเกิดอ่ะมันก็เลยตุ้มตุ้มต่อมต่อมอ่ะ เฮ้ยเวลา คือถ้าเกิดว่าดอลลาร์ขึ้นไปรอบนี้แล้วไม่ คือประเทศที่มีหนี้และเศรษฐกิจไม่โตมายาวนาน ถ้า bubble ไม่ระเบิดก็ไม่เป็นไร คือเป็น soft landing ก็ดีไป แต่ถ้าเกิดว่าหนี้มันระเบิดเนี่ยก็อันตรายคราวนี้สิ่งที่เราควรจะมอนิเตอร์นะครับ หรือว่าดูเนี่ยในการลงทุนคืออะไร หลังจากที่เราเข้าใจแล้วเฮ้ยค่าเงินมันอ่อนค่ารุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้เงินค่าเงินประเทศไหนบ้างที่อ่อนค่ารุนแรง แล้วถ้าเรายังเห็นข่าวว่าประเทศใดก็แล้วแต่ที่แทรกแซงค่าเงิน ประเทศตัวเองแล้วเงินสำรองยังน้อยกว่าหนี้ต่างประเทศที่ตัวเองดูแลอีกแสดงว่าประเทศนั้นมีความเสี่ยงว่าจะเกิดวิกฤต สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า ตอนนี้ดอลลาร์น่าจะแข็งค่าขึ้นไปเรื่อยๆ ถูกไหมเพราะว่าเขายังขึ้นดอกเบี้ยไม่สุดแล้วไม่รู้จะจบที่เท่าไหร่ ในขณะที่มันก็เกิดความปั่นป่วนในประเทศอื่นๆ คราวนี้เราก็ไม่แน่ใจว่า bubble จะระเบิดไหมอย่างที่ผมบอกไง ถ้าตอนเนี้ยสิ่งที่เราควรจะดูนะครับ อย่างแรกเลยเรามาดูก่อน ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ใช้โปรแกรม Stock Pick Up นะ ตอนนี้เรามี Standard Template นะ ทุกคนใช้ได้ แล้วก็เปิดตามอย่างเดียวเลย เปิดตามผมอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องไปเซตเองก็คือเข้า Template อะ Standard Template ตอนเนี้ยอย่างแรกผมแนะนำว่าคุณไปดู template นี้ Global Flow ก่อน Global Flow หมายความว่าเนื่องจากคุณเป็นนักลงทุนนะ คุณก็ดูก่อนว่าเฮ้ย ผมเอาข้อมูลกองทุนนะครับ มาพอตเป็นกราฟ นะครับ ซึ่งเป็นกองทุน ETF สำคัญสำคัญแหละ เป็น ETF Index สำคัญสำคัญของแต่ละประเทศ อย่างเช่นซ้ายบนสุดอ่ะเป็นพวก commodity ซึ่งราคาสินค้าโภคภัณฑ์น่ะเมื่อ เศรษฐกิจโลกมันชะลอตัวเนี่ยความต้องการสินค้าโภคภัณฑ์จะลดลงเองโดยอัตโนมัติ และสินค้าโภคภัณฑ์ก็เป็นแนวโน้มขาลงอ่ะโอเคดีอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกัน ETF ที่เป็นของพวกหุ้นยุโรปตัวนี้มันทำ new low คือมันทำ new low อ่ะนะมันก็อันตรายเป็นแนวโน้มขาลงจีนลง NASDAQ กลางล่างลงนะครับแล้วก็พวกเวียดนามลงแต่ลงน้อยน้อยกว่า นะครับ แล้วก็อินเดียก็ลงแต่จริงๆที่ผ่านมาขึ้นเยอะกว่าลงน้อยกว่าอารมณ์ประมาณเนี้ยถ้ากับตอนเนี้ยโดยภาพรวมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเงินไหลออกซะเยอะเอาตรงๆเลย แต่ที่เราเห็นก็คือว่ามีอินเดียเนี่ยอาจจะ strong กว่าคนอื่นหมายความว่าเขาในขณะที่คนอื่นเขาลงมายาวนานเนี่ยอินเดียขึ้นมาก่อนแล้วเพิ่งลงคือลงช้ากว่าคล้ายๆประเทศไทยอ่ะ ลงช้ากว่าคือตลาดเกิดใหม่เนี่ยอย่างไทยก็ดีอินเดียก็ดีเนี่ยลงช้ากว่าแต่ลงเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ลงนะ อันแรกเราเห็น flow แล้วว่าโอเคทั่วโลกอ่ะ โดยธรรมชาติเมื่อสินทรัพย์เสี่ยง นะครับอย่างเช่นหรือว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยเรื่อยๆแสดงว่าฝากออมทรัพย์อ่ะคุณก็ได้ดอกเบี้ยแล้วคุณก็ไอสินทรัพย์เสี่ยงสูงอ่ะมันก็จะต้องถูกทยอยขายอันนี้เป็นธรรมชาติก่อนนะเราเห็นละเรายืนยันละงั้นไอ้ template global flow เนี่ยเราเอาไว้ดูว่าเอ้ย flow โลกอ่ะเงินมันไหลไปไหน ตลาดสำคัญสำคัญที่คนนิยมกันมันไหลไปไหน ตอนนี้นะแสดงว่าตอนนี้ส่วนใหญ่เงินไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงสูงก่อนนะโอเคเราเข้าใจภาพนี้แล้ว ต่อมาเนี่ยไอ้สินทรัพย์ที่มันเสี่ยงต่ำจริงๆอ่ะ มันไหลเข้าจริงไหมนะผมก็ให้ดู template อีกอันหนึ่งเรียกว่า bond flow ซึ่งไอ้ bond flow ตรงเนี้ยนะครับก็คือพวกตลาดตราสารหนี้คราวนี้มาดูซ้ายบนสุดกราฟซ้ายบนสุดเนี่ยเป็นตราสารหนี้แต่ว่า เป็นของต่างประเทศของสหรัฐเราสังเกตว่าหน่วยลงทุนเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าตอนนี้ถ้าเอาจริงเลยนะ คือเรากำไรอัตราแลกเปลี่ยนเราไม่ได้กำไรไอ้ตัวดอกเบี้ยเขาหรอกแต่เรากำไรอัตราแลกเปลี่ยน สังเกตว่ากราฟเขาพุ่งขึ้นอยู่คนเดียวแต่ว่าพอเป็นตราสารหนี้ของสหรัฐเช่นเดียวกันนะแต่เป็นแบบ High Yield Bond คือเป็นบอนด์ที่ต่ำกว่า Investment Grade สังเกตว่าลงแม้ถึงว่าค่าเงิน ดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นแต่จริงกองทุนลงแสดงว่าไอ้พวก junk bond เนี่ยอันตรายเห็นไหมเพราะว่าเวลาดอกเบี้ยขึ้นไอ้พวกธุรกิจที่มีความเสี่ยงเขาอาจจะไม่รอดก็ได้อาจจะกลายเป็นขยะไปเลยก็ได้นึกออกไหมมันก็เลยลง เช่นเดียวกันมาซ้ายล่างกราฟซ้ายล่างก็เป็นบอนด์ไทยนะครับเป็นภาครัฐตรงกลางเป็นภาคเอกชน ของไทยเนี่ยขายหมดทั้ง2อันก็คือลงหมดเลยหมายความว่า สินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำแต่เป็นช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นจริงๆก็ลงนะ แต่เอาตรงๆเลยจริงๆก็ลงไม่ใช่ว่าไม่ลงนะ ก็ลงเพราะงั้นคนที่จะเก็งกำไรแม้แต่ตราสารหนี้ระยะสั้นก็ยังไม่ควรจะลงทุนน่ะนึกออกไหมเพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่า มันไปถือเงินสดแล้วก็ฝากตราสารหนี้พวก3เดือน1เดือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบสั้นมากๆอ่ะมันกึ่งออมทรัพย์อ่ะจะปลอดภัยที่สุดนึกออกไหมอันนี้ให้เรารับรู้ไว้ ในขณะเดียวกันเนี่ยพันธบัตรอ้างอิงเงินเฟ้อตอนนี้เริ่มลงด้วยนะใช่ไหมขวาสุดของไทยเนี่ยเริ่มลงด้วย ลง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 ชัดเจนก็หมายความว่าตอนนี้ความกังวลเงินเฟ้อเริ่มลดลงแม้ถึงว่าเงินเฟ้อประเทศไทยยังไม่ลดลง แต่คนก็เริ่มขายพันธบัตรอ้างอิงเงินเฟ้อทำกำไรแล้วเหมือนกับคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อน่าจะถึงจุดสูงสุดไปแล้วอ่ะนึกออกไหมก็ขายทันที แต่ว่าค่าเงินที่ยัง strong เนี่ยนะครับก็จะเป็นตราสารหนี้ผ่านออสเตรเลีย พอดีว่าออสเตรเลียเขาเป็นประเทศที่มันมีสินค้า commodity บางอย่าง อย่างเช่นพวกเชื้อเพลิงพลังงานบางอย่าง เขาได้ประโยชน์อยู่ มันก็เลยยังค่าเงินมันก็เลยแข็งๆหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเราติดตามกัน เพราะงั้นจากที่เราดูประเด็นเนี้ยเราก็เห็นเลยว่าเออเฮ้ย ลงจริงและไม่ใช่แค่นั้น แม้แต่ทองก็ลงให้ดูก่อน แม้แต่ทองก็ลงอย่างที่บอก นะครับ ทองก็เป็นแนวโน้มขาลง แต่ถ้าเราดูกราฟทองสิ่งที่เราเห็นนะครับ อันนี้คือทองที่เป็นเงินบาท อันนี้ผมจะลองให้เราดูทองที่เป็น US สังเกตว่าถ้าเราดูกราฟทองที่เป็น USD สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเขาดิ่งลงแบบมโหฬารมาก เพราะอะไร เพราะว่าดอลลาร์เทียบกับทองพอดอลลาร์แข็งค่าขึ้นทองคำอ่อนค่าเนี่ยออกไหมสวนทางกันชัดเจน แต่ พอเป็นทองคำที่เป็นเงินบาท สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกราฟ กลับลดลงในอัตราที่น้อยกว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่าเงินบาทอ่อนค่า แล้วมันก็ hedging ไป ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมบอกว่า ถ้าเราพูดถึงทองคำตอนนี้อยู่ในแนวโน้มขาลง แต่ที่คุณเห็นว่าทำไมทองคำมาถึงได้มีการดีด rebound แล้วก็พอเราซื้อทองคำเป็นสกุลเงินบาทอะ ทำไมมันถึงลดลงได้น้อยกว่าทองคำโลกที่ลง เพราะว่าคุณสมบัติของทองคำย้ำเหมือนเดิม มันเป็นคุณสมบัติที่เอาไว้ป้องกันวิกฤตอะ อย่างเช่นถ้าเกิดวิกฤตกับค่าเงินบาทไทยทองคำมันจะ hedging เข้าไป และที่สำคัญทองคำในตลาดโลกเนี่ยในตอนที่ มันขึ้นดอกเบี้ยเรื่อยๆ แล้วมันเกิดไป bubble เราไม่รู้นะว่ามันจะแตกหรือไม่แตกเอางี้ก่อนนะเราอย่าเพิ่ง bias นะ ถ้าเกิดว่าขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ ระหว่างทางแล้วเกิดมี bubble ยุโรปแตก ญี่ปุ่นแตกอะไรเงี้ยสมมุตินะ แตกพวกนี้ขึ้นมา เวลาวิกฤตเกิดก็เหมือนสงครามอะทองคำมันก็จะกลับมามีมูลค่า มันเหมือนมันขึ้นแล้วมัน over เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าจริงๆโดยถ้า soft landing ตอนนี้ทองคำน่าจะลง แต่ถ้าเป็นทองคำที่เป็นเงินบาทไทยน่าจะลงในอัตราส่วนที่ชะลอตัว ถ้าคุณจะซื้อทองคำตอนนี้ถ้าโดยกราฟเทคนิคคุณก็รอซื้อ แต่ถามว่า มีในพอร์ตแล้วควรขายออกมาไหมก็คิดว่าไม่ควร แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำกำไรจากสินทรัพย์อื่น เพราะว่า สินทรัพย์ลงทุนหุ้นเฮิรนอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราทยอยขายมาแล้วมีเงินสดแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากการซื้อตราสารหนี้ที่เป็นระยะสั้นเลย1เดือน 3 เดือนนะ money market นะครับเพื่อเก็บกระแสเงินสดนะในอีกมุมมองหนึ่งก็คือว่า เราก็มีแบ่งทองคำไว้ 5% 10%ไม่ใช่อะไรนะ เราไม่รู้ว่า bubble มันจะแตกไหม หรือว่าการขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้ขึ้นไปตราสารหนี้มันจะระเบิดไหม และระหว่างทางมันอาจจะเกิดขึ้นงั้นเราซื้อประกันในลักษณะเราซื้อทองคำในลักษณะประกัน ไม่ได้ซื้อเพื่อที่เก็งกำไรนะ ซื้อในลักษณะประกัน 5-10% ของพอร์ต ก็ย้ำแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ขออนุญาต tie-in สักนิดหนึ่งสำหรับใครที่สนใจซื้อทองคำเพื่อป้องกัน นั่นแหละป้องกันวิกฤตนะเราไม่ได้เก็งกำไรซื้อเหมือนซื้อทำหน้าที่ประกันสัก 5-10% ของพอร์ตอ่ะผมก็แนะนำก็ใช้บริการผ่าน efingo ก็ได้นะครับสามารถซื้อขายได้24 ชั่วโมงนะแล้วก็ราคาซื้อขายต่างกัน19 บาทดีกว่าสมาคมที่ต่างกัน100 บาท แล้วก็ส่งคำสั่งซื้อขายได้ล่วงหน้าได้ตั้งวันหมดอายุได้นึกออกไหมแล้วก็ซื้อขายขั้นต่ำทีละ 0.01 บาททองคำนะครับใครที่สนใจก็ลองคลิกลิงก์นะใต้คลิปนี้สมัครหรือลอง search คำว่า efingo นะครับหรือต้องการรับทองคำแท่งก็รับได้ที่ห้างทองโซ่เซ็งเฮงเยาวราชนะแต่ก็ต้องสะสมให้ได้ตามเกณฑ์นะ5 บาท 10 บาทอะไรเงี้ยครับก็ไปแลกก็เสียค่าธรรมเนียมในการแลกเพิ่มเติมอีกทีนึงเพราะว่าค่า fee เราค่อนข้างต่ำนึกออกไหมเราคิด ค่า fee ถูกกว่าสมาคมนะครับอ่ะ อันนี้นะครับก็ฝากตรงนี้แล้วก็ฝากสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับถ้าอัปเดตก็อัปเดตหุ้นไทยสักนิดนึงแล้วกันนะ หุ้นไทยวันนี้ต้องบอกว่าพอเรามาดูหุ้นไทย ในกราฟ day วันนี้เซ็ตไทยเนี่ยต่ำกว่า 1,609 จุดแล้วเพราะงั้นในกราฟ day เนี่ยถือว่าเป็นแนวโน้มขาลงอาจจะมีการ rebound แต่ rebound ต่อจากนี้อาจจะ rebound กลับไปเป็นแนวโน้มขาลงเหมือนเดิม ไม่น่าจะ rebound ได้ new high ตอนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าเป็น จริงๆเราเตือนกันมาตั้งแต่2สัปดาห์ใช่ป่ะสัปดาห์ก่อนหน้าก็ทยอยขายและสัญญาณ fund flow มา ศุกร์ที่ผ่านมาก็ หุ้นแบบไหนที่ควรจะต้องจับตาแล้วก็ระบายขายบ้างอย่างเช่นที่ต่างชาติทยอยขายใช่ป่ะหรือหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาลง ก็คิดว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ก็ยังอยู่ในช่วงเฝ้าระวังของการทยอยลดพอร์ตอยู่ดีอ่ะมันก็คือทยอยขายมาเรื่อยๆและเกณฑ์เนี่ยก็เป็นเกณฑ์ว่าเราต้องขายเพิ่มเพราะว่าเซ็ตอ่ะมันหลุดแนวโน้มขาขึ้นในกราฟ day แล้วมันจะเป็นแนวโน้มขาลงอีกเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นสัญญาณพักฐานอยู่ ก็ยังชะลอตัวอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าโดยกราฟเทคนิคเนี่ยมันยังไม่ได้ชะลอตัวที่แบบรุนแรงนักหมายความว่า ยังไม่น่าจะเกิด new low ใหม่หมายความว่าเซ็ตตอนนี้ลงเนี่ยยังไม่น่าจะเกิด new low ที่ต่ำกว่า 1,517 จุด แต่น่าจะย่อตัวแต่ยังย่อตัวมีโอกาสเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่โดยที่มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ 1,578 จุด คือถ้าลงรอบนี้แล้ว 1,578 รับอยู่อาจจะมีการ rebound นะ แต่ถ้ารับไม่อยู่ก็อาจจะลงอีกก็ดูโดยรวม นะครับอ่ะติดตามใกล้ชิดหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับแล้วเดี๋ยวยังไง ก็ตอนนี้งานสัมมนา eFinance ไทยนะครับก็ มีแล้วล่ะนะครับถ้าก็เชิญชวนแล้วกันนะครับว่าวันที่8ตุลานะครับ เดี๋ยวผมอาจจะแนบลิงก์ให้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะยังไงก็ฝากลงทะเบียนนะครับก็สามารถไปเจอกันได้นะ วันเสาร์ที่8หรือว่าจะรอดูชมออนไลน์ก็ได้นะครับพอดีว่าเรามีเครื่องมือออกใหม่ดีกว่าเป็น standard template ที่ออกใหม่เป็นเครื่องมือที่ออกใหม่ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนนะแล้วก็ไปฟังความรู้นักลงทุนไม่ว่าจากผมเองหรือว่าคนอื่นนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันนะครับในวันงาน สวัสดีครับ